เอ็น แอล เอส Production Presents Hide and Seek เสือก-ซ่อน-ตาย ตอน ดิงดอง ให้เสียงโดย กิรติ ฉันเป็นอดีตนักเขียนที่เคยมีเงินเป็นกอบเป็นกำ แต่สุดท้าย อีผัวเฮงซวยหน้าไม่อาย เอาไปผลาญเงินกับสุราและนารีจนหมดเกลี้ยง จากที่อยู่บ้านสองชั้น กลับกลายต้องมาย้ายอยู่บ้านชั้นเดี่ยวพร้อมกับใบหย่าที่มอบให้กับอดีตสามี โชคดีที่ในบัญชีส่วนตัวของฉันยังพอมีเงินให้ประทังชีวิตได้ เมื่อก่อนนี้ ฉันมีใบหน้าที่สวย หุ่นระดับนางแบบ หน้าท้องที่แบนราบ เอวคอดเล็ก หน้าอกสะบึมสะโพกผาย แม้ว่าจะไม่ได้เป็นคนตัวสูงมาก แต่ก็มีหนุ่มๆมาตามจีบฉันราวกับถูกแมลงวันตอม ปกติฉันมักจะใช้ยางมัดผมแบบสีดำเรียบๆ รวบเส้นผมที่ยาวถึงสะโพก ก่อนจะกระชากมันออกเบาๆ จนมันสยายออกเพื่อเรียกความสนใจให้กับพวกตัวผู้ให้หันมามอง เห็นอย่างนี้ แต่ก็มีตบกับพวกตัวเมียไม่เว้นวัน มวยไทยของฉันที่ได้ร่ำเรียนมาเพราะผู้เป็นบิดาบังคับ เพื่อที่จะได้เอามาปกป้องตัวเอง ฉันได้เห็นประโยชน์ของมันก็ทุกครั้งที่ร่างกายได้ปะทะกับอีนางชะนีอ่อนหัดพวกนั้น ที่ไม่รู้แม้แต่วิธีตบให้น็อกในยกแรก เอาเถอะ นั่นเป็นเพียงแค่เรื่องสมัยก่อน แต่ตอนนี้ฉันวางมือในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเขียนและอื่นๆ เพื่อที่จะมานั่งนั่งนอนนอนเพียงอย่างเดียวจนน้ำหนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นแหละ เลิกกับสามีที่อยู่กินกันมาตั้งหลายปี จะไม่ให้เศร้าใจได้ยังไง บ้านชั้นเดียวที่เคยเป็นบ้านที่ฉันอยู่สมัยเด็กๆ แต่พออายุย่างเข้าห้าสิบแล้ว กลับมาอยู่ก็ชวนให้นึกถึงเรื่องเก่าๆ รอบๆบ้านเปลี่ยนไปเยอะ จากที่รอบข้างเป็นทุ่งนา ก็มีโครงการบ้านจัดสรรแบบหลังเดี่ยวหลายโครงการเข้ามาสร้าง บ้านสองชั้น สามชั้น จนบ้านของฉันเป็นหลักกิโลท่ามกลางเสาไฟฟ้าเลยทีเดียว แม้ว่าจะเปลี่ยนไปมากขนาดไหน จะมีนายหน้าเข้ามาแนะนำให้ฉันขายบ้านหลังนี้ เพื่อจะได้ทำลายบ้านเก่าๆของฉัน และจะได้สร้างเป็นบ้านจัดสรรของอีกโครงการ ซึ่งฉันรู้เล่ห์เหลี่ยมของคนเหล่านี้ดี ก็แค่ผู้ชายหรือผู้หญิง ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายนะนะ แค่แต่งตัวด้วยชุดสูทสีสว่างพร้อมกับรอยยิ้มสุดตอแหล ประทับอยู่บนใบหน้า และแววตาอันเจ้าเล่ห์นั้น ฉันเคยทำมาก่อน นิยายแต่ละเรื่องของฉันมักจะมี character แบบนี้นี่แหละ เพราะฉันเอามาจากชีวิตจริงยังไงล่ะ แต่ช่างเถอะ ต่อให้พวกนั้นมาเคาะประตูร้าน หรือโทรเข้ามาหาฉันเพื่อเสนอเม็ดเงินก้อนมหึมาที่แสนยั่วกิเลสตัณหาของฉันก็ฝันไปเถอะ ฉันไม่ยอมแลกกับเงินแค่ไม่กี่ล้าน แล้วต้องไปหาห้องเช่าในตึกสูงๆ แทนที่จะเป็นบ้านเก่าๆที่แสนอบอุ่นหรอก มันคุ้มกันที่ไหนกับหญิงสาวอายุขึ้นเลขห้าอย่างฉันที่เรี่ยวแรงไม่ค่อยจะมีเท่าเมื่อก่อน แม้ว่ารอบๆบ้านของฉันจะเป็นหลักกิโลที่อยู่ท่ามกลางเสาไฟฟ้า แต่ก็มีบ้านเก่าๆอีกหลังที่อยู่ข้างๆเชื่อเถอะว่าฉันแอบหลงรักเจ้าของบ้านหลังนี้จนหัวปักหัวปั๊ม เขาชื่อว่า ป้อม เป็นรปภ.ของบริษัทแห่งหนึ่งที่นานๆจะกลับบ้านที น่าจะเป็นยามกะดึกละมั้ง บ้านของเขาล้อมรั้วอิฐฉาบด้วยซีเมนต์เหมือนกับฉัน ภายในรั้วเขาปลูกพืชผักสวนครัวไว้หลายชนิด แต่น่าเสียดายที่เขาไม่ค่อยสุงสิงกับใครเท่าไหร่ ทุกครั้งที่เขาออกมาพรวนดิน ร่างกายที่เต็มไปด้วยมัดกล้ามแน่นๆ ทั้งๆที่อายุเท่ากันนี่ ทำให้หัวใจของฉันละลายเป็นของเหลวได้เลยทีเดียว ขนาดประจำเดือนแห้งไปแล้ว ก็ยังรู้สึก เงียนขึ้นมาทันที แทบจะอยากสืบพันธุ์กับเขาจังเลย อ่ะ เขากลับมาแล้ว รถซีวิกคันสีขาวแล่นมาจอดที่หน้าบ้านของเขา เท่าที่จำได้ก็คือ เขาไม่มีรถนี่ หรือว่ารถใหม่ โอ้โห หรือว่าการงานของเขานั้น รุ่งโรจน์จนมีเงินเก็บพอที่จะดาวน์รถได้เลยเหรอเนี่ย หรือว่ารายได้เสริมของเขาก็คือการปลูกผักขาย โอ้ย อนาคตสามีชัดๆ ทั้งร่างกายที่แข็งแรง กล้ามเนื้อสวยดุจเทพเจ้า แถมยังมีรถเก๋งขับ บอกได้เลยว่าสมัยนั้นใครมีขับถือว่าโก้มากๆ อีฉันกรีดคนขับรถเก๋งสุดๆ จากที่เขาสามารถหารายได้หลายช่องทาง คงจะมีเงินในบัญชีเหลืออยู่ไม่ต่ำกว่าเลขเจ็ดหลักอย่างแน่นอน นี่แหละสามีในอุดมคติของสาววัยปลายรุ่นที่ฉันใฝ่ฝัน แค่คิดก็แตกสั่นพับๆๆแล้ว คุณป้อมขับเข้ามาในบ้านของตัวเอง ก่อนจะดับเครื่องยนต์แล้วเปิดประตูออกมาจากรถ เขาเดินไปยังท้ายรถก่อนจะเปิดประตูท้ายรถออกมา เห็นถุงกระสอบข้าวสารสีขาวนอนอยู่หนึ่งถุง ด้วยความที่สายตาเริ่มไม่ค่อยดี มองอะไรไกลๆไม่ค่อยจะชัดสักเท่าไหร่ จึงค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆรั้วกำแพงปูน พยายามชะโงกหน้าออกไป เพราะความอยากรู้อยากเห็นของฉันนั่นเอง เขากำลังทำอะไรอยู่นะ นั่นถุงปุ๋ยที่เอาไว้ใส่ผักสวนครัวของเขาหรือเปล่านะ แต่ทำไมถึงมีรอยสีแดงเปื้อนบริเวณก้นกระสอบด้วยล่ะ สวัสดีค่ะพี่ป้อม จู่ๆฉันก็ส่งเสียงทักทายออกไป โดยที่ไม่รู้เลยว่าตัวเองไม่สมควรที่จะทำแบบนี้อย่างแรง พี่ป้อมหันขวับกลับมา ด้วยสีหน้าที่ดูตื่นตระหนกเล็กน้อย เขามองหันซ้ายหันขวาเพื่อหาต้นตอแต่ก็ไม่เจอ อยู่ตรงนี้จ้าพี่ ฉันเสนอตัวออกไป พร้อมทั้งโบกไม้โบกมือตามไปด้วย เขาเห็นฉันดังนั้นจึงลากถุงปุ๋ยเข้าไปในสวนก่อนจะเดินมาหาฉัน สวัสดีครับน้องแอม เขาทักทายฉันด้วยสีหน้าที่ดูเหนื่อยๆ เหงื่อชุ่มเสื้อยืดสีขาวของเขาจนเห็นกล้ามหน้าอกและซิกแพคเป็นมัดๆอัดแน่นกันอยู่ ซึ่งทำให้ฉันรู้สึกสยิวกิ้วแปลกๆ บอกได้เลยว่าฉันไม่เคยมองใบหน้าของเขาเลยสักนิด สวัสดีค่ะพี่ป้อม เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานเหรอคะ ฉันยิ้ม พร้อมกับทำเสียงตอแหลไม่ต่างจากเด็กมหาวิทยาลัยที่ใช้อ่อยผู้ชายสมัยนี้ โถโถ สมัยก่อนที่ผู้หญิงเขาอ่อยผู้ชายกัน ฉันนี่ต้องโยนผ้าเช็ดหน้าเป็นสิบสิบผืน ต้องส่งสายตาหลายต่อหลายครั้งกว่าจะได้เสียเป็นเมียผัว แต่สมัยนี้แค่มีหุ่นบางๆ หน้าสวยๆ เสียงน่ารักน่ารักก็อ่อยผู้ชายได้ละ ถ้าผู้หญิงระดับฉันมาใช้บ้างก็คงจะใช้ได้ผลไม่น้อย ใช่ครับ พอดีท่านประธานใช้ให้ผมทำงานหนักนิดหน่อย เลยได้เหงื่อมาเยอะเลยครับ เขาตอบด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้ม เหนื่อยไหมคะ พักผ่อนด้วยนะคะ ได้เลยครับ เขาหันหน้ามองไปยังรถของตัวเอง ก่อนจะดึงคิ้วลงเล็กน้อยและหันกลับมาหาฉัน ผมกำลังจะหาอะไรทานอยู่พอดี น้องแอมทานอะไรหรือยังครับ เข้ามาทานอาหารฝีมือของผมดูไหม นี่มันความฝันหรือเปล่า พี่ป้อมชวนจะไปกินข้าวในบ้านเขา เอาแล้วอีแอม ได้กลิ่นกลัวยาวๆใหญ่ๆแล้วโว้ย แต่หนูกำลังจะสั่งอาหาร เดลิเวอรี่ อยู่นะคะ แบบนี้จะดีเหรอคะ ฉันพยายามเล่นตัว กว่า เดลิเวอรี่ จะมาส่งก็นาน คุณรอแล้วจะร้อนนะครับ เดี๋ยวผมทำอาหารง่ายๆ อร่อยๆ ให้ทานจะดีไหมครับ ไปค่ะ ช่างแม่งแล้วค่ะ ฉันหลงผู้ชายที่ทำอาหารเป็นมากๆ ภายในบ้านของเขานั้นถูกแต่งเติมภายในอย่างสวยงาม มีเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ยังดูใหม่และสะอาดมากๆ ราวกับว่าเขาเป็นพ่อบ้านพ่อเรือน แถมยังดูรวยกว่าฉันเป็นไหนๆ แบบนี้ฉันต้องไปดูฤกษ์แต่งงานแล้วว่าเป็นวันไหนดี แต่วันเนี้ยฉันต้องให้เขาจับฉันทำเมียให้ได้เลย ถึงเวลาอ่อย บ้านของพี่ป้อมนี่สวยจังเลยนะคะ ได้ข่าวว่าเป็นยามที่บริษัทในเมืองเหรอคะ ใช่ครับ เป็นบริษัทอะไรอะคะ เป็นบริษัททั่วไปครับ ผมเป็นแค่ยามรักษาการจึงไม่ค่อยรู้อะไรมาก เขาหยิบกระทะกับตะหลิวขึ้นมา พร้อมกับวัตถุดิบอย่างเช่นไข่สองฟอง ในตู้เย็นหลังใหญ่สีดำที่มีโพสต์อิทแปะอยู่เต็มไปหมด ฉันเดินไปเดินมาในบ้าน แม้เมื่อเห็นรอยบางอย่างอยู่บนพื้น เป็นรอยคราบหยดน้ำสีแดง ปกติเขากินน้ำแดงด้วยเหรอ ไข่เจียวหมูสับ สูตรของผมเสร็จแล้วนะครับ เขาเรียกด้วยน้ำเสียงใสๆ ค่ะ ค่ะ ทำไมรู้สึกไม่ชอบมาพากลเลย ไข่เจียวหมูสับที่เขาทำให้นั้น อร่อยกว่าไข่เจียวหมูสับทั่วไปอย่างยิ่ง แถมเนื้อหมูที่เอามาทำนั้นยังไม่เหนียวเหมือนกับหมูสับทั่วไปอีกด้วย ขอบคุณที่เลี้ยงนะคะ พี่ป้อมทำอาหารได้อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่ทราบว่าใช้เนื้ออะไรในการทำเหรอคะ เนื้อหมูธรรมดานี่แหละครับ ใช้สูตรอะไรบ้างเหรอคะ ฉันจะได้เอาไปลองทำดูบ้าง แต่เท่าที่เห็นก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะคะ ต่อมความอยากรู้อยากเห็นของฉัน ก็เริ่มอยากจะรู้อะไรบางอย่าง มันได้ตื่นขึ้น ฉันจึงลุกขึ้นเดินไปที่ตู้เย็น ก่อนจะเปิดมันออกอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้นกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ก็ส่งกลิ่นอบอวนออกมา สิ่งที่ดวงตาของฉันนั้นไม่อาจจะเชื่อในสิ่งที่เห็นได้ นั่นก็คือ หัวมนุษย์ หัวมนุษย์เป็นสิบสิบหัวอัดแน่นอยู่ด้านใน จู่ๆบรรยากาศรอบตัวเริ่มไม่เป็นใจ เสียงแอร์ดังกว่าเสียงลมหายใจของฉันซะอีก รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เมื่อหันหลังไป พี่ป้อมนั้นยืนจังก้าอยู่ด้านหลังของฉันนั่นเอง เขาถือมีดทำครัวอยู่ในมือ ดวงตาของฉันเบิกกว้าง และได้รู้ความจริงบางอย่าง ซึ่งมันทำให้ฉันแทบจะสำรอกออกมาไอหมูสับในไข่เจียวนั่นมันไม่ใช่เนื้อหมู แต่เป็นเนื้อมนุษย์ พี่ป้อมคะ น้ำตาของฉันค่อยๆไหลอาบแก้มไปด้วยความกลัว ขาของฉันแข็งไม่ต่างอะไรกับหิน ฉันตายแน่ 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 เสือกนักนะมึง อุตส่าห์ไว้ชีวิตจนมาถึงทุกวันนี้ก็บุญแค่ไหนแล้ว ดวงตาของเขามองมาที่ฉัน ราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ นี่มันไม่ใช่พี่ป้อมที่ฉันรู้จักอีกต่อไปแล้ว นี่มันสัตว์ประหลาดที่หลุดออกมาจากขุมนรกชัดๆ เขาพุ่งมาหาฉัน ก่อนจะจ้วงมีดเข้ามาหมายจะควักเครื่องในของฉันออกมา แต่พระเดชพระคุณของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำให้ฉันสามารถเคลื่อนตัวหลบการโจมตีของเขาได้ทัน แม่งเอ้ย เขาสะบัดออกมาหลังจากที่แทงพลาด เสื้อยังฉะมากเลยขยับลำบาก จากนั้นเขาก็ทำในสิ่งที่หัวใจของฉันตกไปอยู่ตาตุ่ม นั่นก็คือ เขาฉีกเสื้อตัวเองออก เผยให้เห็นกล้ามเนื้อเป็นมัดๆของเขา หัวใจของฉันเกิดเกเรขึ้นมาอย่างกระทันหัน ทำไมต้องไปตอนนี้ด้วยวะ ฉันกัดฟันวิ่งขึ้นไปยังชั้นสองทันที ในบ้านนั้นมืดมาก และส่งกลิ่นเหม็นเน่าซากอะไรสักอย่าง ในตอนแรก ฉันเกือบจะเปิดไฟฉาย แต่ถ้าเปิดแล้วจะเป็นการส่งสัญญาณให้อีกฝ่ายรู้มากกว่า ฉันจึงพยายามคลำทางเข้าไปในความมืด ทุกครั้งที่ก้าวเดิน กลิ่นเหม็นเน่าก็ค่อยๆส่งกลิ่นแรงขึ้น โชคดีที่ตัวเองมารู้ตัวตนที่แท้จริงของพี่ป้อมซะก่อน ไม่อย่างนั้นถ้าตกลงปลงใจแต่งงานกับเขาแล้วมารู้อีกที ฉันคงจะเสียใจมากกว่านี้ สักพักร่างของฉันก็ชนกับกำแพง และรู้ว่าตรงนี้คือทางตัน ไม่นะ รอบตัวฉันมืดไปหมด กลิ่นเหม็นเน่าที่คล้ายกับกลิ่นคาวเลือดยิ่งส่งกลิ่นแรงมากกว่าเก่าให้ตายสิ ฉันน่าจะหยิบมือถือที่วางอยู่บนโต๊ะมาด้วย ความมืดนั้นมันทำให้รู้สึกอึดอัด ร่างกายที่ถูกปกคลุมไปด้วยไขมันแนบชิดกับมุมกำแพง ฉันจนมุมแล้ว ฉันจนมุมแล้ว เสียงฝีเท้า เสียงฝีเท้ากำลังเดินขึ้นบันไดมา และกำลังจะเข้ามาเรื่อยๆ หัวใจของฉันเต้นโครมครามอยู่ในอก น้ำตาไหลอาบแก้ม หายใจแรงจนต้องยกมือขึ้นมาปิด และร่างกายสั่นเทิ้มไปด้วยความหวาดกลัวอย่างถึงที่สุด ผู้ชายที่ฉันหลงรัก ผู้ชายที่เคยคาดหวังว่าจะได้อยู่ร่วมชายคาเดียวกัน กลายมาเป็นฆาตกรแบบนี้ได้ยังไง คนบนฟ้ามันกลั่นแกล้งชัดๆ เสียงฝีเท้าเงียบลง ผมรู้ว่าน้องแอมอยู่ด้านบนนี้ เขาพูดขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ในความเงียบ จนฉันแอบสะดุ้งเล็กน้อย และพยายามควบคุมลมหายใจให้เบาลง จากนั้นก็ค่อยๆตั้งสติ เพราะอยู่ในมุมมืดนี้เขาไม่น่าจะสามารถเห็นฉันได้ ผมเนี่ย เป็นคนที่ชอบเล่นซ่อนหามากๆ แล้วผมก็เล่นเก่งมากๆเลยด้วย ผมจะเป็นคนหา ส่วนน้องแอมเป็นคนซ่อน ผมจะนับสิบถึงศูนย์ ผมจะปิดหู เพื่อไม่ให้ตัวเองได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวของน้องแอม เป็นโอกาสทองที่น้องแอมจะสามารถหลบอยู่ที่ไหนก็ได้ในบ้านของผม หากเจออะไรแปลกๆก็อย่าตกใจจนร้องล่ะครับ เกมมันจะจบง่ายไป ซึ่งผมไม่ชอบเอาซะเลย คำพูดของเขาช่างร้ายกาจและน่าสะพรึงกลัวเกินกว่าจิตใจของฉันจะรับไหว แต่ในเมื่อให้โอกาสแล้ว ฉันก็ต้องคว้ามันไว้
สิบ
เขาเริ่มแล้ว ฉันพยายามชันตัวเองให้ลุกขึ้นยืน
เก้า
ฉันวิ่งด้วยการลงส้นเท้าไปยังบันได แต่ทางมันไกลถ้าเทียบกับน้ำหนักตัวของฉัน
แปด
ฉันสะดุดขาตัวเองล้ม เพราะมองไม่เห็นอะไรในความมืด
เจ็ด
<laughs> ขาของฉันกระทบกับพื้นกระเบื้องอย่างแรงจนแทบไม่สามารถไปต่อได้ เสียงหัวเราะอันสยดสยองของเขาทำเอาเกือบฉี่ราดเลยทีเดียว
หก
เขานำมาได้ครึ่งทางแล้ว ฉันต้องรีบออกไปจากบ้านหลังนี้ ซึ่งมันควรจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องทำอยู่แล้ว
ห้า
ฉันพยายามกัดฟันและชันตัวให้ลุกขึ้นมา ด้วยน้ำหนักที่มากและสังขารของฉันทำให้ไปได้เร็วที่สุดแค่กระเพก
สี่
ฉันไปถึงบันไดแล้ว ก้าวลงไปได้สำเร็จ ก้าวต่อๆมาค่อยๆตามลงมา สาม อีกนิดเดียว ใกล้จะถึงชั้นล่างแล้ว อีกนิดเดียว สอง ถึงชั้นล่างแล้ว จู่ๆร่างกายของฉันก็เซ แต่ฉันมือไวสามารถคว้าราวบันไดได้ทัน หนึ่ง ขอเพียงแป๊บเดียวเท่านั้น ฉันก็จะถึงประตูแล้ว โดยที่ไม่ลืมหยิบโทรศัพท์ไม่นะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้มันหายไปแล้ว แต่ช่างมันชีวิตสำคัญกว่า ฉันจึงตัดสินใจวิ่งไปที่ประตูทั้งๆที่ขายังกระเพกอยู่ ศูนย์ มือของฉันคว้าที่ลูกบิด ไม่มีลูกบิดประตู แถมเขายังลงแม่กุญแจประตูไว้มากมายเพื่อขังฉันเอาไว้ในบ้านหลังนี้ เขาตะโกนลั่นบ้าน จนทำให้ฉันต้องปิดหูไว้ จากนั้นเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากชั้นสองก็ค่อยๆดังขึ้น เขาเริ่มเคลื่อนไหวแล้ว ฉันยกมือขึ้นปิดปากและย่อตัวลงให้ต่ำที่สุด แล้วค่อยๆก้าวออกมาอย่างเงียบๆสักพัก ฉันก็ค้นพบว่าการเดินแบบย่องต้องใช้ปลายเท้า ค่อยๆลงน้ำหนักที่พื้น จากนั้นก็ค่อยๆย่องไปทีละก้าว ทีละก้าว ชั้นหนึ่งนั้นเป็นที่ที่เขาสามารถหาฉันได้ง่ายๆเพราะไฟที่เปิดสว่างแบบนี้ เสียงฝีเท้าของเขายังคงวนเวียนอยู่ที่ชั้นบน แสดงว่ายังมีห้องอยู่ ฉันพยายามหาสวิตช์ไฟแต่ไม่มี รอบๆตัวฉันไม่มีเลย จนกระทั่งเหลือบไปเห็นมันอยู่ตรงบันไดที่ฉันอุตส่าห์หนีห่างออกมาจากตรงนั้น เพียงเวลานั้น ฉันรู้สึกอยากจะเข้าไปตบหัวไอ้คนที่ออกแบบภายในของบ้านหลังนี้จริงๆใครสั่งใครสอนให้วางสวิตช์ไฟบ้านไว้ตรงนั้น เสียงฝีเท้าของเขายังคงดังอยู่ ฉันจึงค่อยๆย่องให้เบาที่สุดเท่าที่ในชีวิตของฉันจะเบาได้ยกเว้นน้ำหนักตัวของฉันที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวัน ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ฉันยื่นนิ้วออกไป เพียงเสี้ยววินาที นิ้วของฉันแตะสวิตช์ไฟเป็นที่เรียบร้อยก่อนจะออกแรงกดให้ไฟดับ สิ่งที่ฉันเห็นนั้นไม่รู้ว่ามันเป็นภาพที่ฉันหลอนและจินตนาการขึ้นมาเองหรือเปล่า เพราะว่าเท้าของเขาปรากฏออกมา จนฉันเห็นลอดผ่านช่องว่างราวบันได แต่ไม่ทันซะแล้ว ไฟทุกดวงในชั้นหนึ่งได้ดับหมดทุกดวง จากนั้น พี่ป้อมก็ตะโกนอีกรอบอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย เขาแหกปากตะโกนสุดเสียง แล้วค่อยๆเดินลงมาจากบันไดอย่างช้าๆ ไม่อยากจะรู้ว่าป้าแก่ๆแบบแก จะทำได้ขนาดนี้ เล่นแล้วฉันต้องเดินรอบชั้นสองเลยนะ เอาเถอะ จริงๆแล้วผมรู้มานานแล้วแหละว่าน้องแอมอยู่ชั้นล่าง แต่จะให้เกมมันจบเร็วเกิน มันก็ไม่สนุก แต่ก็เอาเถอะ ตอนนี้ผมเริ่มเบื่อเต็มทนแล้ว มาปิดบัญชีกันเลยดีกว่าครับ พี่ป้อมง้างมีดก่อนจะแทงใส่ใบหน้าของฉัน ทั้งๆที่เขาเองก็มองไม่เห็นฉันเหมือนกัน แม้ว่าช่วงที่เขาจะพูด ใบหน้าของเราสองคนประจันหน้ากันพอดิบพอดี โชคดี ฉันทิ้งตัวลงนั่งก่อนที่มีดจะถึงตัว ปลายแหลมของใบมีดแทงถูกความว่างเปล่า แต่สุดท้ายแล้ว ชะตาของฉันได้ขาดและถูกทำลายจนแหลกเป็นเสี่ยงๆเพราะเสียงร่างกายของฉันทิ้งตัวลงบนพื้น อาฮ่า อยู่นี่เองเหรอ ดิงดอง ผมเจอคุณแล้ว พี่ป้อมพูดด้วยสำเนียงที่แปลกประหลาด ก่อนที่เขาจะกระหน่ำมีดจ้วงแทงเข้ามาทางร่างกายของฉันอย่างบ้าคลั่ง ความเจ็บปวดอันแสนสาหัสนี้ ต่อให้เป็นชาติหน้าที่เกิดมาก็ไม่สามารถลืมความเจ็บปวดเหล่านี้ได้ เสียงเชือดเฉือนของใบมีดที่ผ่านเนื้อของฉันให้แยกออก พร้อมทั้งเลือดอุ่นๆจำนวนมาก ไหลออกมาตามบาดแผลราวกับก๊อกแตก ฉันแหกปากร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด แต่พี่ป้อมก็ไม่ได้สนใจ เขาชกฉัน ซ้อมฉัน จนทุกอย่างมันดับวูบไปในความมืดที่มืดมิดกว่าเดิม นั่นก็คือความตาย เป็นคุณป้าข้างบ้านก็จริง แต่การที่มาเสือกเรื่องของชาวบ้านกันแบบนี้ ก็ต้องเจอเกมลงทัณฑ์แบบนี้แหละครับ <laughs> เสียงใบมีดกำลังหั่นเนื้อ ดังขึ้นพร้อมกับเสียงเลือดที่กระฉูดออกจากเส้นเลือดใหญ่กระเด็นลงไปบนพื้น ป้อมกระชากกระดูกแขนของนางแอมที่ถูกหั่นชิ้นส่วนออกมาจนหมด เพื่อที่ตัวเองจะสามารถเอามาทำอาหารประทังชีวิต สาเหตุที่ภายในตัวบ้านมีเฟอร์นิเจอร์ที่สวยแพงแบบนี้ เพราะการฆ่าคนที่เสือกเรื่องของเขานั้น แล้วแปรรูปเป็นอาหารชั้นเลิศหรูที่มีแต่ผู้นำระดับสูงเท่านั้นที่บริโภค เพราะตัวเองก็มักใหญ่ใฝ่สูงพอๆกับผู้นำประเทศนั่นแหละ แต่เขาเพียงเลิกที่จะไม่โกงกินชาวบ้าน แต่ถ้าเสือกเรื่องของเขาเมื่อไหร่ สมุดบันทึกของยมทูตจะมีชื่อของคุณปรากฏขึ้นในทันที ป้อมสับนิ้วทั้งห้าขาดออกมาจากมือ และสับคอให้หลุดจากบ่าแล้วเอาไปใส่ในตู้เย็น ศีรษะของน้องแอมและน้องบัวอยู่ใกล้กันแบบนี้ ช่างเป็นกิ่งทองใบหยก ดูสมกันดีจริงๆ ให้ตายสิ เดี๋ยวจะต้องรีบกลับไปรายงานเรื่องน้องบัวให้ท่านประธานฟังอีกนะเนี่ย เขาจัดการสวมชุดรปภตัวใหม่เอี่ยม ก่อนจะหยิบกุญแจรถซีวิกของบัว แล้วเดินออกไปจากบ้านทันที Ding dong, I have found you now. Ding dong, I know you can hear me. Open up the door. I only wanna play a little. Ding dong, you can keep me waiting. It's already too late for you to try and run away. I see you through the window. Our eyes are locked together. I can sense your aura. Thought would like to see it closer. Ding dong, here I come to find you. Hurry up and run. Let's play a little games and have fun. Ding dong, where is it you've gone to? Do you think you've won? Our game of hide and seek has just begun. I hear your footsteps thumbling loudly through the hallways. I can hear your sharp breath. You're not very good at hiding. Just wait, you can't hide from me. I'm coming. Just wait, you can't hide from me. I'm coming. Just wait, you can't hide from me. I'm coming. Just wait, you can't hide from me. Knock, knock, I am at your door now. I am coming in. No need for me to ask permission. Knock, knock, I'm inside your room now. Where is it you hide? Our game of hide and seek about to end. I'm coming closer. Looking underneath your bed, but you're not there. I wonder, could you be inside Closer. Dong, I have found you. Ding dong, you were hiding here. Now you're dead. Ding dong, finally found you, dear. Now you're in. Ding dong, looks like I have won. Now you're in. Ding dong, pay the consequence. Ding dong, looks like I have won. Now you're in. Ding dong, pay the consequence. <laughs>